ป๋อ ณัฐวุฒิขอขอบคุณณเดชน์ คุกิมิยะที่นำเทรนผู้ชายมีพุง ด้านเอ๋ภรรยาเตรียมแฉภาพเผลอ ภายหลังจากที่หนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะออกมาเผยภาพสุดพีคฝีมือของหวานใจสาวญาญ่าอุรัสยาที่ถ่ายเจ้าตัวใส่เสื้อกล้ามพุงโตเดินกินไอติมและกำลังดูของอย่างสบายใจ ภาพนี้เป็นภาพที่เรียกเสียงฮือฮาและถูกอกถูกใจใครหลายๆคนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะพระเอกรุ่นพี่อย่างป๋อ ณัฐวุฒิที่จะรู้สึกปลาบปลื้มเป็นพิเศษที่เห็นพระเอกรุ่นน้องมีพุง โดยป๋อได้เอาภาพนั้นมาเขียนข้อความทับว่าชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้พุง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นขอบคุณณเดชน์มากๆตอนนี้พี่มีที่เดินแล้ว เอาว้าว กูก็ใกล้ๆณเดชน์ละวะ ด้านภรรยาสาวเอ๋ พรทิพย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจะถ่ายพี่ตอนเผลอให้ดูนะจ๊ะ โดยป๋อก็ตอบกลับแบบชิวๆว่าดีๆถึงเวลาของพี่แล้วอ่ะดีใจกับพี่ป๋อด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ